อืม มาละได้เวลา ก่อไฟ เผาปลาก่อน ไก่ สองตัวสามตัวนี้มัน มันกินได้ไหมสามตัวเนี่ยสองตัวเนี่ย โอ้ ไม่กล้าฆ่ามันสงสารหน่อย
อะไร
แมวนี่ล่ะ ลาบแมวได้ไหมนี่ มันเดียจัง ไอ้หำน้อย โอ้มันรู้จักมันรู้ชื่อมัน มันรู้จักมันหรอกจับไม่ได้นี่ งับมือเลยนี่ ใช่ไหมหำน้อย เออ หิวใช่ไหม มาดูเต็กทำอะไรย่างย่างเลย
ย่างปลา
โอ้ถ่านอย่างดีเลยโอ้เสียดายไม่มีอะไรย่างเลยโอ้นี่
ย่างปลา
ฝนตกไล่ปลามาตัว อือหือทีเด็ดเลย แจ๋วเลย
เมนูย่าง
เมนู
ย่างเมนูย่าง
ไปกินลาบลาบไว้แล้ว
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปไอ้
ลาบลาบ อืม นี่นะ ไอตัวนี้ก็เหมือนกันวิ่ง ดูดิดูดิมันพันแข้งพันขาอยู่ ไม่ได้เลี้ยงมันมานี่จับก็จับไม่ได้นะ จับแล้วงับเลยเนี่ย อืม มาเล็กกินลาบเล็ก สุดท้ายกินลาบสุดท้าย มากินลาบแล้วเสร็จแล้ว มามาข้าวเหนียวเสร็จแล้วมา อาหารอาหารสิงโตมาอีกแล้วครับพี่น้อง
สิงโต
ทุกวันเลยนะครับอืมน่าอร่อยมากเลยนี่ พี่น้องดูนี่ แต่แมวยังอดใจไม่ไหวเลยนี่นี่ก็ต้ม
เสร็จแล้วครับพร้อม
หนุ่ม หนุ่มคนเดิมหนุ่มหนองคายมาอีกแล้ว อืมต้องหาลูกโดดแล้ว ลูกโดดมันมีอะไรครับมีแต่กระเทียมอย่างเดียว นี่แหละ ที่อยู่ที่พัก <laughs> ห้องกงห้องครัว อืมเยอะแยะเลย นี่แหละนั่งสี่ห้าคน ตู้เย็นแช่ของไว้ ทำข้าวกิน
โอ้ลิงเจ็บ
โอ้ยทำน้อยก็เอาไปกิน
เกือบแมวไปกินแล้ว
อืม ฉากต่อไปก็ ลาบ อร่อยอร่อยพี่น้องว่าอร่อยไหม ดูดูใกล้ๆ
ของน่าอร่อย
อืม ต้มก็โอ้โหสุดยอดเลย ข้าวเหนียวร้อนๆยังไงคิดจะกินเรือนี่ เข้ามากัน